สวัสดีครับ มื้อนี้มารีวิวรถแห่ครับผม กล้วยซาวด์มิวสิคที่จะขาย ตรงนี้จะเป็นตู้หลังครับ ตู้หลัง ความกว้างของรถ 2 เมตรครับผม ใส่เบส ตอนนี้ใส่เบสหกใบครับ เบสหลังหกใบ มีช่องใส่เครื่องปั่นไฟครับ ใส่เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟ ความสูงตรงนี้ใส่เครื่องปั่นไฟสูงเมตร 15 เซนครับผม กว้าง 1 เมตร 10 เซนครับ เป็นรถหกล้อครับผม คัสซียังดีๆ ครับ คัสซีเหล็กเพิ่งจะ รถเฮ็ดยังไม่ถึงปีครับ ทาสี สียังบ่ทันได้ลอกถลอกครับ สีกันสนิม ยังอยู่ดีๆ ตรงนี้เป็นช่องหลังของเครื่อง แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองครับ กำลังรื้อลง กำลังรื้อลง เครื่องปั่นไฟ เบสหน้าครับ ความสูงนี่ประมาณเมตร 60 ครับผม ใส่ตู้เบส อันนี้รถของเฮาใส่อยู่แปดใบครับผม ใส่เทอร์โบแปดใบ เบิ่งภายใน ภายในก็เบาะยังดีๆ ครับ เบาะหนัง สตาร์ทติดง่ายครับ ครับผม มาเบิ่งชั้นสองครับผม กำลังรื้อครับผม กำลังรื้อ ชั้นสองก็กว้างครับผม กว้าง เวทีเปิดข้าง เปิดข้างเล่นได้สบายครับผม ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม รถอยู่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม สวัสดีครับ